สวัสดีครับแฟนๆทางช่อง YouTube ของ Heretek Channel ครับ วันนี้มาคุยกันนะครับในช่วงบ่ายๆแบบนี้ครับ เป็นคลิปประเด็นนะ แล้วก็มีการคิดหัวข้อขึ้นมาอยู่ สอง เรื่องนะครับ ที่อยากจะคุยกับทุกท่านนะครับ แล้วก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยมาแสดงความคิดเห็นกันหน่อย เกี่ยวกับลิเวอร์พูลของเราครับ ก็คือเรื่องแรกครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับอองตวนเซเมนโย อองตวนเซเมนโยครับเป็นปีกนะครับที่เล่นทางซ้ายทางขวาก็ได้นะครับวัย ยี่สิบห้า ปี แล้วก็เล่นหน้าเป้าได้ด้วยเหมือนกันนะนะครับ ซึ่งเขามีดีกรีคือทีมชาติกาหน้า แต่เจ้าตัวเนี่ยจะไม่ได้เล่นศึก แอฟริกันคัพออฟเนชั่นในช่วงธันวาคมนี้นะครับ เนื่องจากว่ากาหน้าเนี่ยไม่ได้ผ่านไปเล่นรอบสุดท้ายนะครับ ก็ทำให้ ทางอองตวนเซเมนโยเนี่ย ถ้าใครได้ตัวในตลาดมกราคมเนี่ย ก็จะสามารถนะครับเล่นได้อย่างต่อเนื่องไม่เหมือนกับโมซาลาห์ โมซาลาห์เนี่ยต้องไปรับใช้ทีมชาติอียิปต์เพื่อรู้สึกรายการนี้ แล้วเกิดว่าไปแบบสุดซอยเนี่ยอาจจะใช้เวลาเป็นเดือนเลยนะครับ ทีนี้ครับถ้าลิเวอร์พูลเนี่ยต้องขาดโมซาลาห์ไปลิเวอร์พูลควรจะไปเอาอองตวนเซเมนโยมาเลยหรือไม่นะครับ เพราะว่าตอนนี้ครับมันไม่ใช่ว่าลิเวอร์พูลจะแบบลอยชายได้นะ เนื่องจากว่ามีรายงานจากทาง Sky Sports ครับ ออกมาเปิดเผยว่า ลิเวอร์พูลแสดงความสนใจในตัวของอองตวนเซเมนโยและไม่ได้ปิดกั้น กับการดึงดาวเตะวัย ยี่สิบห้า ปี แต่ก็มีแมนเชสเตอร์ซิตี้และรวมถึงสเปอร์ครับที่ให้ความสนใจในตัวของสตาร์ไลน์นี้ด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นครับถ้าลิเวอร์พูลไม่จัดการกับอองตวนเซเมนโยตลาดมกราคมก็มีโอกาสที่จะ มีทีมเข้ามาคุยก่อนหงแดง ลิเวอร์พูลจะยังชิวๆได้ไหม หรือลิเวอร์พูลจะหา choice ตัวเลือกอื่น เนื่องจากว่าก็มีสตาร์มากมายนะ มีข่าวในตำแหน่งตรงเหล่านี้เนาะ มีทั้งยาลอดโบเว่นนะครับของทางเวสต์แฮมนะครับ มีไมเคิลโอลิเซ่ของบาเยิร์นมิวนิกนะครับ ปีกที่ลิเวอร์พูลเนี่ยอยากจะได้นะครับ ก็มีอย่าง ก่อนหน้านี้ก็ตอนตลอดซัมเมอร์ก็มีโรดริโกโกเอส ซึ่งก็ตอนนี้มีปัญหากับทางชาบี อลองโซได้ลงเล่นน้อยที่เรอัลมาดริดด้วยนะครับกระนั้นก็ตามครับ การที่ลิเวอร์พูลเนี่ยไม่ได้เอาอองตวนเซเมนโยในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมา แม้ว่าพวกเขาเนี่ยจะอยากจะได้นักเตะเหมือนกันนะ ก็เพราะว่า ลิเวอร์พูลเนี่ยอยากจะดันทางริโอเอ็นกูโมฮาครับให้โอกาสแบบเต็มที่ จึงทำให้ไม่หาตัวแทนของหลุยส์ดิอาซครับที่ออกไป การเสียหลุยส์ดิอาซก็ทำให้แฟนๆหงแดงก็พอจะรู้ซึ้งแล้วว่า การขาดเขามิติในเกมรุกทางริมเส้นของเราก็หายไปเยอะนะครับแล้วก็ขาดความวูบวาบในแนวรุกแม้ว่า อาร์ซอจะบอกว่าโคดี้กัปโปแทนได้แต่เราก็รู้สึกว่าเขาก็ยังทำได้ไม่ดีมากนักนะครับโมซาร่าเองก็ฟอร์ม drop ลงไปครั้นจะมาฟอร์เรนเวสเล่นนะครับเคยเล่นกับทีมชาติเยอรมันก็ทำได้ระดับหนึ่งแต่ว่าเวสเองก็เหมือนกับยังจับจุดไม่ได้ในเกมยุโรปอาจจะสอบผ่านแต่พอมาเป็นเกมพรีเมียร์ลีกสอบไม่ผ่านเอกริเก้ก็สามารถเล่นตรงนี้ได้แต่เพียงแต่ว่าเขาก็ซื้อมาเป็นหน้าเป้าเพราะฉะนั้นครับถ้ามาถึงตรงนี้ลิเวอร์พูลควรจะดึงเซเมนโยไหมเพราะว่าเขาเองเนี่ยเพิ่งต่อสัญญากับทีมบอร์นมัธออกไปนะครับจนถึงปี สองพันสามสิบ นะครับสัญญา ห้า ปีนะครับซึ่งเจ้าตัวเองก็มีการ มีสายสัมพันธ์ที่ดีนะครับกับทาง ริชาร์ดฮิลที่เป็นผู้อำนวยการกีฬาของลิเวอร์พูลแต่ในอดีตเนี่ยริชาร์ดฮิลก็เป็นผู้อำนวยการกีฬาของบอร์นมัธแล้วก็เป็นคนดึงเซเมนโยครับมาอยู่กับบอร์นมัธแล้วก็ปังก็คือพูดง่ายเป็นคนที่มองแล้วก็ตัดสายสะดือให้กับทางเซเมนโยเนี่ยได้มาเล่นในพรีเมียร์ลีกแล้วก็สอบผ่านเลยนะครับดังนั้นแน่นอนเลยว่า ความสัมพันธ์ระหว่างริชาร์ดฮิล กับบอร์นมัธและอองตวนเซเมนโยก็จะถือว่าเป็นหนึ่งใน เหตุผลที่ทำให้ลิเวอร์พูลก็มีโอกาสแต่ถ้าลิเวอร์พูลเนี่ยไม่คว้าโอกาสนี้ปล่อยเออระเหยลอยชายไปแมนซิตี้เองก็อยากจะได้นะครับแล้วก็รวมถึงทางสเปอร์เองก็อยากจะได้ด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ครับทางสกายสปอร์ตเนี่ยออกมารายงานจากลุยส์สตีลครับบอกว่า เมื่อวันศุกร์ครับไม่มีการปิดกั้นจากลิเวอร์พูลนะหลังจากที่มีข่าวกับอองตวนเซเมนโย ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยถูกเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลตั้งแต่ตอนช่วงพฤศจิกายนปีที่แล้วแล้วนะครับ ลิเวอร์พูลมีการจับตามองเซเมนโยอย่างต่อเนื่องแมนซิตี้และสเปอร์ก็ถูกพูดถึงในดีลนี้เช่นกัน เจ้าตัวเองเนี่ยล่าสุดก็มีการประกาศว่ามกราคมเนี่ยเขาไม่ได้ขอขึ้นบัญชีย้ายนะเพราะว่าถ้าเกิดขึ้นบัญชีย้ายเนี่ยคุณก็อาจจะต้องสูญเสียบางอย่างเพราะว่าถ้าเกิดมีการย้ายไปจริงๆคุณอาจจะไม่ได้ค่า royalty ค่าความภักดีหรือโบนัสต่างๆที่ มีการเขียนลงในเงื่อนไขตอนที่คุณต่อสัญญากับทางบอร์นมัธนะครับซึ่งตรงจุดเนี้ย แม้ว่าเขาจะไม่ขึ้นบัญชีย้ายแต่ ก็ไม่สามารถที่จะห้ามทีมใหญ่ ให้สนใจเขาได้เพราะว่าทีมใหญ่เนี่ยก็ยังคงตามตื้อดาวเตะรายนี้อยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งในเคสตรงนี้ครับบอร์นมัธเองก็ทราบดีว่าพวกเขาเนี่ยอาจจะขวางทางเซเมนโยไม่ได้แต่อยากจะปล่อยตอนซัมเมอร์มากกว่านะครับซึ่ง ต้องไปดูว่าจะทัดทานได้หรือไม่ หรือเกิดไปเอาตอนซัมเมอร์พร้อมๆกัน จะเป็นยังไง เพราะว่าค่าตัวของเซเมนโยตอนนี้ขึ้นระดับ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์เลยนะนะครับ เซเมนโยเองก็มีการให้สัมภาษณ์นะครับว่า ในเคสตรงเนี้ยเขาเองก็ แบ่งรับแบ่งสู้ แต่เขาก็ยังมีความสุขดีกับทางบอร์นมัธอยู่นะครับ เขาไม่ได้ขอร้องในการย้ายทีมนะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะรู้สึกว่ามันข่าวมันเข้าออกเข้าเข้าออกมาแบบนี้มันทำให้เขาเสียสมาธิ เขาบอกว่าผมไม่คิดถึงมันมากเกินไป ผมพยายามอยู่กับปัจจุบันให้มากสุด คุณก็เห็นข่าวตลอดเวลา ผมก็เห็นเหมือนกันนะ ผมไม่ได้ไม่ทำตัวไม่รู้เรื่องอะไร แต่ผมอยากจะโฟกัสกับทีมก่อน ผมยังสนุกกับฟุตบอลที่นี่ ถ้าผมไม่ยิงประตู ทุกอย่างพวกนั้นก็จะหายไป พวกเขาก็คงไม่สนใจผมหรอก ผมพยายามอยู่กับปัจจุบัน ทำเพื่อทีมให้ดีสุด ยิงประตูเพื่อทีม และไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นในอนาคตก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามนั้น ยังมีการพูดต่อว่าตอนที่อดีตเพื่อนร่วมทีมของผมย้ายออกไปตอนซัมเมอร์ ก็อาจจะเป็นมิลอสเคอร์เคสนะครับ แล้วก็มีพวกดีนเฮาเซนนะครับริยาซาบานยี่เนี่ยที่มีการย้ายออกไปเนี่ย มันก็มีความสนใจมาถึงตัวผมเยอะเหมือนกันนะ และมีการพูดคุยไปมาระหว่างสโมสรด้วย แต่ผมรู้ในตอนนั้นว่า ผู้จัดการทีมเนี่ยยังคงต้องการอะไรบางอย่างจากผมอยู่ และยิ่งการที่เราปิดท้ายฤดูกาลที่ผ่านมาด้วยฟอร์มที่ดีมากๆขนาดนั้นทำให้ผมรู้สึกว่าผมยังน่าจะต่อยอดกับบอร์นมัธต่อไปได้ จึงทำให้ผมคิดถึงเรื่องการต่อสัญญาออกไป และยิ่งเรามีนักเตะใหม่เข้ามาด้วย ตอนแรกผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนะ แต่พอเราออกสตาร์ทฤดูกาลได้ดีมากๆ ผมบอกเลยว่าผมดีใจที่ตัดสินใจอยู่ต่อ เพราะผมกำลังสนุกกับทุกโมเมนต์ในตอนนี้ ตอนนี้ครับ อองตวนเซเมนโยเนี่ยยิงไปแล้ว หก ประตูในพรีเมียร์ลีกนะครับ จากการลงเล่น เก้า นัด และสัญญาของเขาเนี่ย จะหมดลงในมิถุนายนปี สองพันสามสิบ นะครับ มีการพูดคุยเรื่องอนาคตของเขาอีกครั้ง หลังมีการกล่าวอ้างจากทีมเบสบาเชงนะครับ ซึ่งเป็นผู้จัดการ ทั่วไปของสโมสรว่าทีมจะไม่ขวาง เซเมนโยถ้ามีข้อเสนอใหม่ แล้วก็เป็นข้อเสนอที่ใหญ่เข้ามา เมื่อมีสโมสรอย่างเรอัลมาดริดลิเวอร์พูลเปแอสเชเข้ามา และพวกเขากำลังแข่งขันในพื้นที่แชมเปี้ยนลีก เราเป็นใครถึงจะบอกว่าไม่ คุณไปไม่ได้ คุณทำตามความฝันไม่ได้ มันอาจไม่ได้เป็นแบบนี้กับทุกสโมสร เพราะไม่ใช่ทุกทีมคือเรอัลมาดริด แต่เมื่อมีโอกาสและทุกฝ่ายได้ประโยชน์ มันก็คือสถานการณ์ที่ทุกคนชนะร่วมกัน นั่นคือสิ่งที่เราพยายามจะหาให้ได้ เพราะฉะนั้นก็หมายความว่าทางบอร์นมัธก็ไม่ปิดโอกาสนะครับ ไม่ปิดโอกาส ยิ่งตอนนี้เซเมนโยสามารถเล่นหน้าซ้ายหน้าขวาหน้าเป้าก็ได้ ก็เหมือนกับ สไตล์ของเขาก็คือสามารถเล่นได้เหมือนกับหลุยส์ดีอาร์สเลยนะครับลิเวอร์พูลถึงขั้นโคม่าไหมที่จะต้องเอาเซเมนโยในตลาดมกราคมนี้หรือก็บอกยังไม่ถึงขั้นโคม่า รอได้ คุณพร้อมไหมถ้าเกิดสตี้กับทางสเปอร์มาเอามกราคม และถ้าไปเอาตอนซัมเมอร์คุณคิดว่าเราจะได้ราคาที่ถูกกว่านี้ไหม หรือว่าสุดท้ายแล้วลิเวอร์พูลไม่เอาจะไปเอาตัวอื่นไมเคิลโอริเซ่นะครับโรดิโกโกเอส หรือยารอดโบเว่นนะครับก็ลองมา ตอบคำถามนะครับกับประเด็นนี้กันหน่อยนะครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ย จะเอาไหมแฟนๆเดอะค็อปคิดว่าควรจะทำด้วยการลงตลาดกับตัวนี้หรือไม่ครับนี่คือประเด็นแรกส่วนประเด็นที่สองครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับจอร์จี้มาราชูรีครับโกจอร์เจียนะครับซึ่งถือว่าเป็นมือหนึ่งทีมชาติแล้วก็เป็นมือสองของลิเวอร์พูลในตอนนี้ ตอนนี้อาริซงนะครับทางมาม่านะครับได้ลงเล่นไปแล้วเจ็ดนัดให้กับ หงแดงนะครับซึ่งหมายถึงว่านับตั้งแต่ที่อาริซงเบเกอร์มีการเจ็บไปนะ อาริซงเนี่ยเจ็บไปนะครับ ลิเวอร์พูลขาดเขาไปแปดนัดแล้วแต่มาราชูรี่เนี่ยได้ได้ออกสตาร์ทเจ็ดเกมอีกหนึ่งเกมครับเป็นเฟรดดี้วูดแมนในการเจอกับทางคริสตัลพาเลซศึกคาราบาวครับซึ่งก็โดนอัดยับไปนะครับเพราะฉะนั้นครับในเคสของ มาราชูรี่เนี่ยเขาก็มีการทำสกู๊ปว่า เจ็ดเกมของมาราชูรี่เนี่ย สำหรับแฟนหงเนี่ยถือว่าสอบผ่านหรือไม่ ก่อนที่จะไปฟังข้อมูลตรงเนี้ยแฟนๆก็ลองคิดในใจก่อนว่า สำหรับมาราชูรี่เนี่ยเราอยากจะ เห็นว่าเขาสามารถเป็นมือหนึ่งระยะยาวหลังจากที่หมดยุคของอาริซงเบเกอร์ได้หรือไม่ฝากผีฝากไข้ไว้ได้ไหมกับฟอร์มแบบนี้อนาคตจะมีโอกาสที่จะพัฒนามากขึ้นกว่านี้หรือเปล่าหรือว่าดูแล้วลิเวอร์พูลจะต้องกดปุ่มต่อสัญญากับอาริซงเบเกอร์ออกไปเนื่องจากว่าอาริซงเนี่ยสัญญาของเขาจะหมดในปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับแล้วก็ จะสามารถกดปุ่มนะครับออกไปได้อีกหนึ่งปี ออกไปได้อีกหนึ่งปีนะก็พูดง่ายๆเลยว่า สำหรับอาริซงแล้วเนี่ยคือ มันเป็นเรื่องที่จะต้องตัดสินใจแล้วว่าลิเวอร์พูลจะเอายังไงกับพ่อหมีเพราะว่าที่ผ่านมาอาริซงก็มีการบาดเจ็บบ่อยนะครับ ทีนี้ครับในเคสของมาม่าเนี่ยแฟนๆมองยังไงว่าจะจะ เล่นแทนแบบระยะยาวได้ไหมในชีวิตหลังการไม่มีอาริซง นะครับอาริซงเนี่ยวัยสามสิบสามปีแล้วด้วยนะ มีข่าวครับเกี่ยวกับเรื่องตรงนี้ครับเขาบอกว่าจอร์จี้มาชูรี่ต้องรับบทเป็นผู้รักษาประตูจริงประตูตัวจริงของลิเวอร์พูลเร็วกว่าที่คาดเอาไว้หลังจากที่อลิซงเบเกอร์มีการบาดเจ็บแต่ มือหนึ่งทีมชาติจอร์เจียนะครับก็เตรียมตัวช่วงเวลาแบบนี้ไว้ตั้งแต่ก่อนที่เขาจะย้ายมาอยู่กับหงแดงแล้ว ตอนที่เขานะครับย้ายจากดินาโมทบิลิซีไปบาเลนเซียตอนนั้นเนี่ยปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่าตัว แปดแสนห้า หมื่น ยูโรนะครับแล้วก็ไปถึงนะครับถูกวางให้เป็นมือสามแต่เพราะวิกฤตการบาดเจ็บตอนนั้นเขาก็ถูกผลักดันให้เป็นตัวจริงและจากนั้นเนี่ยเขาก็เป็นตัวจริงให้กับบาเลนเซียมาโดยตลอด และฟอร์มแบบนั้นเองครับทำให้ลิเวอร์พูลยอมจ่ายเงิน ยี่สิบเก้า ล้านปอนด์เพื่อดึงมาชูรี่มาแข่งกับอลิซงเบเกอร์ทั้งๆที่ตอนนั้นก็มีควีวินเคเลเฮอร์อยู่แล้วด้วยนะ นะครับซึ่งตอนนั้นน่ะทาง มาชูรี่ก็มีการบอกว่าเขาตัดสินใจมาอยู่กับลิเวอร์พูลเพราะว่าก้าวต่อไปของผมเนี่ย จะเหมือนกับตอนที่อยู่บาเลนเซียผมต้องไปเพื่อพิสูจน์ตัวเองและผมจะทำทุกอย่าง ได้แน่ นะครับในจุดนี้ครับกับการบาดเจ็บของอลิซงเบเกอร์และโอกาสเบื้องต้นของมาม่าเนี่ยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าเป็นมือหนึ่งมือสอง ชัดเจน แต่แน่นอนเลยครับว่าเขาเคยคิดว่าเขาเนี่ยอาจจะต้องนั่งสำรองยาวกว่านี้นะครับและนั่งดูอาริซงซ้อมกับอาริซงไปก่อน นะครับ แต่กับการที่อาริซงเจ็บ นะครับในเกมแพ้ต่อกราตาสลายเป็นการเจ็บแฮมสตริงตอนกันยายนนะครับ เขาก็พลาดไปถึงแปดเกม มาม่าลงไปเจ็ดเกมอย่างที่บอกนะครับ เพราะฉะนั้นครับตรงจุดเนี่ยคุณเห็นว่า มาชูรี่เนี่ย ไปไหวไหมนะครับหรือว่าอนาคตเนี่ยไม่มีอาริซงเราต้องซื้อตัว ที่ดีกว่าทางมาราชูรี่นะครับเพราะว่าหลังจากนี้ไปครับ เมื่อหลังเบรกทีมชาติอาริซงก็จะกลับมายึดมือหนึ่งตัวจริงหายเจ็บแล้วนะครับและจะได้เล่นในเกมเจอกับฟอเรสต์ที่แอนฟิลด์วันเสาร์ที่ยี่สิบสองนะครับ แต่ช่วงเวลาที่สลับขึ้นสลับลงเนี่ยนะครับ ผลงานของมาราชูรี่เนี่ยที่ลงไปเล่น เขาลงเล่นเจ็ดเกมทีมแพ้ไปสี่ เสียไปถึงสิบเอ็ดประตูเก็บคลีนชีทได้สองครั้งแต่ก็มีสัญญาณดีๆมากมายนะครับ สิ่งที่ชัดเจนสุดของผู้รักษาประตูคนใหม่ของลิเวอร์พูลคือเขาเป็น shot stopper ที่ยอดเยี่ยม นะครับเขาเซฟสุดยอดหลายครั้งเช่นเกมกับเบรนท์ฟอร์ดและวิลล่า จนใน โรงยิมของทางหงแดงเนี่ยได้มีการขึ้นภาพนะครับของเขาไว้บนกำแพงด้วยณศูนย์ฝึกแอ็กซ่านะครับซึ่งปีนี้ถือว่าเป็นการขึ้นในแต่ละเกมว่าใครเป็นฮีโร่เนี่ยนะครับก็จะเป็นแรงบันดาลใจล่าสุดเนี่ยทางมาม่านะครับเพิ่งมีการเซฟจุดโทษของเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ได้แม้ว่าลิเวอร์พูลจะแพ้แมนซิตี้ ศูนย์สาม ที่เอติฮัด เขายังแสดงให้เห็นถึงสไตล์การเล่นนะครับโกที่เป็นเหมือนกับตัวสุดท้าย ที่ ก็เล่นได้ กับบอลเซตระดับหนึ่ง ข้อมูลจาก เอฟ บี Left ครับ เขาติดอันดับ หก ของพรีเมียร์ลีกในจำนวนจังหวะป้องกันนอกกรอบเขตโทษ เฉลี่ยแล้ว หนึ่งจุดแปด เซฟต่อ เก้าสิบ นาที นอกกรอบเขตโทษนะอันดับ หก อันดับ ห้า ในระยะเฉลี่ยของจังหวะป้องกันประตูจาก สิบหกจุดแปด หลา นะครับ ส่วนจุดกังวลนะครับ ก็คือมีปัญหาเรื่องการใช้เท้านะครับ ตอนอยู่บาเลนเซียเนี่ยนะครับ เขาก็ใช้เท้า อยู่แล้ว แต่มาอยู่ที่ลิเวอร์พูลต้องใช้เท้ามากขึ้น นะครับ แต่ส่วนใหญ่แฟนๆก็จะเห็นว่าเขาถนัดเท้าซ้าย แล้วก็ออกบอลเนี่ยก็ยังไม่แน่นอนเท่ากับอาริซงเบเกอร์ ช่วงหลังมาเน้นการออกบอลสั้นมากขึ้น มีผู้รักษาประตูแค่ ห้า คนครับ ที่มีระยะการจ่ายบอลสั้น มากกว่าเขานะครับ และเมื่อออกบอลยาวภาพรวมก็ถือว่าโอเคนะ จ่ายบอลยาวเนี่ยสำเร็จนะครับ สามสิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ต้อง สี่สิบ หลาขึ้นไปนะ โดยดาบิดลายากับโรบินโลฟครับ เป็น สองโกที่มี action ในการสร้างสรรค์เกมลุกมากกว่าเขา มาม่านะครับ สาม ครั้ง สอง คนนี้ ห้า ครั้ง กระนั้นครับ การออกบอลด้วยเท้าซ้ายของเขา ก็ทำให้นักเตะลิเวอร์พูลเนี่ยก็ต้องปรับตัวเหมือนกัน เพราะที่ผ่านมาเนี่ยโกส่วนใหญ่ของลิเวอร์พูลออกบอลด้วยเท้าขวา ไม่ว่าจะเป็นอาริซงเบเกอร์ ควีวินเคเลเฮอร์ อาเดรียน ซิมงมินยูเล่ แล้วก็รอริสคาร์เลอุส และคนที่ถนัดเท้าซ้ายคนสุดท้ายครับ ก็คือเยอร์ซี่ดูเด็กนะครับ ตอน ตั้งแต่ยุคปี สองพันสี่ สองพันห้า เลยนะครับ การปรับตัวตรงนี้ แฟนๆมองว่ายังไง การออกบอลของมาราชูลี่ ถ้าอนาคตอาริซงไม่อยู่ เขายกระดับขึ้นมาไหม หรือว่าดูแล้วไม่ปลอดภัย ควรจะกดปุ่มต่อสัญญาอาริซงไป ทั้งที่อายุก็ถือว่าเยอะแล้ว หรือว่าต้องปล่อยอาริซงไปได้แหละ เพราะมีการบาดเจ็บบ่อย แล้วซื้อโกที่ดีกว่ามามาชูลี่ หรือว่า มาม่าดีอยู่แล้ว อันนี้คือสิ่งที่ต้องมาตอบกันนะครับ สำหรับ สอง ประเด็นในวันนี้ครับ และทั้งหมดนี้ครับก็คือนะครับ สปอนเซอร์ของเฮียนะครับ ที่ให้เราได้มาเจอกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ทั้ง Bigen ครีมปิดผมขาว แบรนด์ยอดนิยมจากประเทศญี่ปุ่น หล่อย้อมไว ย้อมง่ายไม่ยุ่งยาก Freshnergy อากาศดีๆ มีให้คุณนะครับ แม่ออนคราฟต์แอนด์แคมป์ใครต้องการไปพักผ่อนมุมสงบๆนะครับ แกลมปิ้งสุดหรูที่แม่ออนใกล้ม่อนกูเวนครับ บอกได้เลยว่ามาจากช่องเฮียเนี่ยก็รับส่วนลดพิเศษด้วยนะ แล้วก็รวมถึงนะครับ ทาง ติดทัวร์ทราเวลนะครับ ถ้าไปกับติดทัวร์แล้วคุณจะติดใจ อยากจะไปดูผมก็ฝากติดทัวร์ทราเวลไว้ด้วยนะครับเวลตี้ลีโมครับเรื่องของการเดินทางคือบริการของเวลตี้ลีโมบริการเช่ารถหรูพร้อมคนขับนะครับ และเดอะเจนครับ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับท่านชาย มีพกไว้มั่นใจทุกแมตช์นะครับ ถ้าต้องการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ตัวนี้ แอดไลน์ครับ แอท เอฟ โอ ดี ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ครับ และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของคลิปประเด็นในวันนี้ สอง ประเด็นนะ เซเมนโยกับ มาราชูรี่ครับ คิดเห็นยังไง ไป มาเม้นกันหน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวเฮียจะขอเข้าไปดูด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับบ๊ายบายครับ